อ่ะอย่างแรกนะครับที่เขาบอกว่าจะทำนะครับ ก็เป็น effectiveness ของการกระจายอากาศนะ EZ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะคำนวณจากสมการนี้นะครับ ก็ดูจากพวกความเข้มข้นนะของอนุภาคในห้องโดย C0 CE กับ C เฉยๆเนี่ย ก็เป็นความเข้มข้นของอนุภาคนะครับ ในอากาศภายนอกอ๋อเขาเรียงอย่างนี้ CO ไม่ใช่ C0 CO ก็คือความเข้มข้นของอนุภาคในอากาศภายนอกนะครับ CE ก็คือความเข้มข้นของอากาศที่ exhaust นะครับ แล้ว C เฉยๆเนี่ยเป็นความเข้มข้นของอนุภาคใน breathing zone นะครับ ตามลำดับนะ ห้องที่เป็น perfectly mixed นะครับ ที่เป็น well mixed room เนี่ย ก็แน่นอนว่า EZ มันจะออกมาเป็น1นะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของอนุภาคที่ออกในอากาศที่ออกจากห้อง จะเป็นความเข้มข้นเดียวกับที่อยู่ในห้องใช่ไหมถ้าอากาศในห้องมีความเข้มข้นเท่าไหร่ แล้วมันเป็น well mix เนี่ย อากาศที่ exhaust ออกไปก็จะมีความเข้มข้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าสองตัวนี้เท่ากันเนี่ย ก็เวลาคำนวณตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้เป็น1นะครับCO นี่เป็นมีค่าอยู่ค่าหนึ่งอยู่แล้วนะอาจจะเป็นค่าน้อยๆ แต่ว่ามันเท่ากันอยู่แล้วข้างบนข้างล่าง เพราะนั้นถ้าตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันอีกก็แปลว่าหารกันแล้วมันจะได้1อันนี้คือ well mixed room อากาศในห้องมีอนุภาคเข้มข้นเท่ากับอากาศที่ถูกดูดออกไปนะครับ แต่ว่าค่า EZ ที่มันมากกว่า1ที่มันมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า อากาศใน breathing zone เนี่ยมันสะอาดกว่านะถ้าอากาศใน breathing zone มันสะอาดกว่า ก็แปลว่าตัว C ตัวนี้มีค่าน้อยกว่าconcentration ที่จะถูกดูดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าไอ้ระบบการระบายอากาศของเราเนี่ยมันดีนะ เพราะว่ามันผลักให้อนุภาคมันไปกองรวมกันแล้วก็ดูดออกไปเลยนะเพราะว่าอนุภาคในห้องเนี่ยมันก็น้อยกว่าอนุภาคที่ถูกดูดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่ะอันนี้ก็แปลว่ามันดีกว่าเนาะทีนี้ค่าพวกนี้เนี่ยก็จะถูกคำนวณนะครับที่ breathing zone นะครับของหุ่น BCD นะครับ ที่ตำแหน่ง 1 เมตรนิดๆกับเมตร70สูงจากพื้นอ่ะอันนี้เขาก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าเขาก็ไปเอา เขาก็บอกว่าไอ้ค่าความเข้มข้นพวกนี้ไปเอามาจากตำแหน่งไหนนะครับ โอเคแปลว่าคลิปแรก ๆ เลยอะที่ผมเข้าใจผิดว่า EZ ตัวเนี้ยมันคืออะไรเนาะตอนแรกนึกว่าแค่เอา Concentration จับมาหารกันเฉยๆไม่ มันต้องเป็นเอาเดลต้าตัวนี้มาหารกันเนาะ แต่ว่าถ้าอธิบายแบบนี้นึกภาพออกเลยแหละเนาะ ว่า เหมือนกับรูปนี้ รูปนี้ คือถ้าเป็น mix ventilation อ่ะอันเนี้ย concentration ของ อนุภาคในห้องมันเท่าๆกันหมดเลยนะครับ มันก็จะไม่เห็นว่ามันเข้มข้นเพราะมันเท่ากันหมด แต่พอเป็น เนี่ยเป็น displacement ดูรูปขวาแล้วกัน พอเป็น displacement ปุ๊บเนี่ย ลมเย็นเข้ามารับความร้อนจากแหล่งความร้อน พา อากาศร้อนลอยขึ้น พาฝุ่นละอองลอยขึ้นไปด้วย พา particle ลอยขึ้นไปด้วยเนี่ย ปรากฏว่า concentration ในส่วนที่เป็น breathing zone เนี่ยมันเขียวเลยมันแบบน้อย ส่วน concentration ของอากาศที่จะถูกดูดออกทาง exhaust ที่อยู่บนเพดานเนี่ย โอ้มันเข้มข้นมากเลย เพราะว่า ธรรมชาติของ displacement ventilation ที่มันแยกชั้นอุณหภูมิเนี่ย มันจะทำให้อากาศร้อนลอยขึ้นข้างบน แล้วมันพา particle ไปกองข้างบนด้วย นะเวลาคำนวณสัดส่วน ของอนุภาคเนี่ย ไอในห้องมันก็เลย น้อยกว่า ที่กำลังจะถูกดูดออก พอคำนวณเป็น EZ เมื่อกี้มันก็เลยมากกว่า1ใช่ไหมเพราะมันเอาตรงนี้ตั้งแล้วหารด้วยตรงนี้เนาะ โอเค อ่ะคิดว่า น่าจะพอนึกภาพออกนะอ่ะเดี๋ยวไปดูการคำนวณ effectiveness อันที่2นะครับ